สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียงจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กับดิฉันยุรวรรณผิวเหลืองวีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้เสนอหนังสือ โอกาสถอดรหัสชีวิตเป็นหนังสือเล่มใหม่นะคะ เรามาเริ่มที่ตอนที่ 1 ตื่นรู้ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ โอกาสแรกในการถอดรหัสชีวิตที่ได้พบคือ ตื่นรู้ ตื่นจากความโง่เขลาเป็นความรู้ ตื่นจากความรู้เป็นระลึกรู้ ตื่นจากความยึดมั่นถือมั่น เป็นไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น คำพูดที่ว่าถ้าไม่เจอกับตัวไม่มีทางรู้หรอก เป็นความจริงแท้แน่นอน เริ่มที่ตื่นก่อนว่าเราจะเป็นอะไร ในตอนแรกตกอยู่ในอาการงงงวย เนื่องจากคลำพบก้อนที่บริเวณสะดือขนาดเท่าหัวนิ้วโป้ง จึงไปพบคุณหมอศัลยกรรมเพื่อตรวจรักษา คุณหมอคลำได้ก้อนแข็งรอบสะดือแดงเล็กน้อย และกดเจ็บบริเวณโดยรอบก้อนดังกล่าว แต่ไม่มีเลือดหรือว่าน้ำหนองไหลซึมออกมาให้เห็น คุณหมอแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้มีอาการอักเสบจึงทำให้ยาปฏิชีวนะไปกิน ยาปฏิชีวนะตัวหนึ่งกินเข้าไปแล้วมีอาการข้างเคียงของยาทำให้ท้องเสีย 2 สัปดาห์ จึงไปแจ้งคุณหมอได้ยาปฏิชีวนะอีกตัวหนึ่งก็มีอาการข้างเคียงของยาเช่นกันทำให้คลื่นไส้อาเจียนไปอีก 2 สัปดาห์ สังเกตอาการอยู่นาน 2 เดือน คุณหมอก็ลงความเห็นว่าหลังจากได้รับยาปฏิชีวนะไปแล้ว แต่ก้อนดังกล่าวไม่ได้ยุบหรือว่าลดขนาดลง แสดงว่าไม่ใช่อาการอักเสบและไม่น่าจะเป็นฝี คุณหมอต้องการทำการผ่าตัดเอาก้อนดังกล่าวออก โดยก่อนที่จะทำการผ่าตัดได้ส่งไปตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูว่ามีการเชื่อมต่อของก้อนที่สะดือกับส่วนของลำไส้หรือไม่ หรือว่ากระเพาะปัสสาวะ ตามงานวินิจฉัยที่เคยพบมาผลอัลตราซาวด์พบก้อนขนาดใหญ่ในช่องท้องทำให้ไม่เห็นรังไข่ทั้งสองข้าง ดังนั้นคุณหมอศัลยกรรมจึงได้ส่งต่อไปให้คุณหมอนรีเวชตรวจวินิจฉัยต่อ โชคดีที่ได้พบกับอาจารย์หมอที่เคารพ ซึ่งอาจารย์หมอได้ตรวจร่างกายและดูภาพฉายอัลตราซาวด์แล้วบอกเราว่า ก้อนที่เห็นในภาพฉายเป็นก้อนที่รังไข่และมีการเชื่อมต่อไปที่สะดือ อาจารย์หมอบอกว่าให้เคลียร์งานเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดโดยเร็วที่สุด การผ่าตัดถูกกำหนดขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นการผ่าตัดก้อนที่รังไข่และก้อนที่สะดือไปพร้อมกันเลย รวมถึงมดลูกที่อาจมีก้อนเช่นกัน ซึ่งอาจารย์หมอบอกว่าก้อนนั้นอาจเป็นแค่ก้อนเนื้อธรรมดา หรือก้อนมะเร็งก็ได้ วินาทีนั้นรำพึงรำพันกับตัวเองว่าชีวิตทำไมลำบากหนักหนา หารู้ไหมว่ายังมีตำนานชีวิตที่หนักหนากว่านี้อีกรออยู่ข้างหน้า รู้ แล้วหรือยังว่าเรากำลังต้องสูญเสียอวัยวะของเพศแม่ไป คำพูดของอาจารย์หมอบอกคำเดียว ตัดหมดยกเครื่องเลยนะ อายุ 50 แล้วคงไม่ต้องใช้งานอีกต่อไป คำตอบก็คือพยักหน้ารับ พอได้สติก็ตั้งคำถามกับตัวเอง เรายังอาลัยอาวรณ์กับมดลูกอยู่ไหม คำตอบคือไม่ กลัวการผ่าตัด คำตอบคือไม่ หลังผ่าตัดจะไม่มีน้องมดลูกแล้ว คุณน้องรังไข่ก็ไม่เหลือแล้ว เราแคร์ไหม คำตอบก็ยังคือไม่ แต่พอนึกถึงคุณแม่ที่เคารพรักที่ได้ผ่านชีวิตวัยทองมาก่อน ซึ่งเราคงไม่แตกต่าง เพราะเรากำลังเข้าสู่ภาวะวัยทองเช่นกัน ไม่มีฮอร์โมนความเหี่ยวย่นกำลังจะมาเยือน อารมณ์อาจเหวี่ยงสุดขั้ว ตัวที่อ้วนกลมคงอ้วนกลมขึ้นไปอีก พอถึงตอนนี้ก็มีแอบกลัวนิดหน่อย แอบกังวลนิดหน่อย